สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนบัญชีเทรดกับทาง XM นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับทาง XM เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเปิดบัญชีวิธีการสมัครต่างๆ รวมถึงวิธีการรับโบนัสนะครับ ดังนั้นนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเป็นการอัปเดตแล้วก็รวมถึงบอกนะครับว่าจะต้องยืนยันตัวตนอย่างไรเพื่อที่จะได้รับโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์ แล้วก็ตัวโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์เนี่ยเราจะทำยังไงถึงเทรดแล้วจะได้กำไร มีเงื่อนไข และข้อตกลงอย่างไรในการรับโบนัสนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนอย่างละเอียดอย่างทุกขั้นตอนนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นนะเทรด Forex นะครับ ข้อดีของ XM เลยเนี่ยคือจะมีเงินเริ่มต้นให้เรานะครับคือ 30 ดอลลาร์ เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะนะครับกับคนที่ยังมีต้นทุนน้อย หรือยังไม่อยากที่จะเติมเงิน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาใช้โบนัสตรงนี้นะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์ XM นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการเข้าเว็บไซต์ไว้ให้ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับ เราจะเจอหน้าสำหรับหน้าหลักเว็บไซต์ของทาง XM นะครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ เราก็เลือกมาที่เริ่มต้นด้วยเงินฟรี 30 ดอลลาร์นะครับ เราจะเจอหน้าสำหรับการลงทะเบียนนะครับ และถ้าใครนะครับที่เข้าใช้งานผ่านมือถือนะครับ โดยกดลิงก์เข้ามานะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะโหลดแอป XM หรือว่าสมัครผ่านเว็บนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการสมัครผ่านเว็บนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดด้านล่างได้เลย ก็คือดำเนินการต่อไปบนเว็บนะครับขั้นตอนเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ เราจะเห็นตรงนี้หน้านะครับนี่จะมีการกรอกให้มีประเทศอีเมลรหัสผ่านนะครับ หน้าเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการสมัครไม่ว่าจะสมัครบนคอมหรือสมัครบนมือถือนะครับ ก็จะใช้วิธีเหมือนกันนั่นเองนะครับทีนี้มาที่เว็บไซต์นะครับ เมื่อเราคลิกลิงก์นะครับ ก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นประเทศที่พักอาศัย ถ้าใครไม่ขึ้นไทยแลนด์นะครับ เราสามารถเลือกให้เป็นไทยแลนด์ได้นะครับ หรือใครอยู่ประเทศลาวหรือ FC คนไหนอยู่ประเทศอะไรก็เลือกให้ตรงกับประเทศตัวเองนะครับ ต่อมานะครับช่องอีเมลนะครับ ช่องนี้ให้ระบุอีเมลที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานจริงและใช้งานได้นะครับ เพราะว่าทาง XM นะครับจะทำการส่งรหัสการเข้าใช้งานรวมถึงเลขพอร์ตของเราเนี่ยไปที่ XM ด้วยนะครับ เราก็กรอกอีเมลของเราเข้าไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ จะมีเงื่อนไขบอกนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องตั้งรหัสผ่านแบบไหนบ้างนะครับ โดยเงื่อนไขแรกเนี่ยก็จะเป็นความยาวของตัวอักษร รวมถึงมีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว มีอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีอักขระพิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งรหัสผ่านที่ผมใส่ให้ดูนะครับ จะตั้งยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ โดยที่เข้าเงื่อนไขครบทั้ง 6 ข้อนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการโดนแฮ็กนั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนตั้งรหัสผ่านตามเงื่อนไขครบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ คลิกนะครับสำหรับ ยินยอมการรับข่าวสาร จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ จะขึ้นหน้า แสดงแบบนี้มาให้นะครับ โดยที่ทาง XM นะครับจะส่งลิงก์สำหรับการยืนยันอีเมลนะครับ ว่าอีเมลฉบับนี้ใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ เราเนี่ยก็ต้อง มาเปิดอีเมลนะครับ นี่เป็นอีเมลที่ผมใช้สมัคร XM นะครับ ให้เราเปิดขึ้นมา เราจะเห็นนะครับ ข้อความของ XM เนี่ยก็ระบุนะครับว่าให้เราเนี่ยกดปุ่มยืนยันอีเมลนะครับ เราก็กดเลย จากนั้นนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าเว็บไซต์หน้านี้นะครับ เป็นหน้าสำหรับล็อกอินการเข้าใช้งานนะครับ เราก็กรอกอีเมลที่เราได้ทำการสมัครเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ระบุ password นะครับ เป็นรหัสผ่านนั่นเอง แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆครับมาคลิกที่คำว่าเปิดบัญชีจริงนะครับ เพื่อที่จะ ทำการยืนยันตัวตนแล้วก็รับโบนัส 30 ดอลลาร์ กดเปิดบัญชี หลังจากนั้นนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับการเพิ่มรายละเอียดข้อมูลของเรานั่นเอง ก็จะเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับการยืนยันตัวตน เพื่อ ว่าเวลาที่เราฝากถอนเงินเนี่ยชื่อก็ต้องตรงกับบัญชีของเรานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็กรอกชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ โดยที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดู สมมติว่ากรอกภาษาไทยเนี่ยคือจะไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย จะมีการ แจ้งเตือนขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยเราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กรอกตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับ ที่อยู่เราก็ระบุเป็นบ้านเลขที่นะครับ เราอยู่อำเภออะไรเราก็ระบุให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ แล้วก็ไปรษณีย์นะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็น หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราก็ระบุหมายเลขโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้านะครับ โอเค หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็กด เพิ่มข้อมูลทางการเงินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคำถามนะครับที่เราต้องตอบนะครับคือเราเนี่ยเคยศึกษาด้าน Forex หรือ เคยซื้อขายผลิตภัณฑ์ ตราสารอนุพันธ์เช่น Forex หรือสัญญา CFD อย่างต่ำ 15 ครั้งหรือไม่ซึ่งผมเนี่ยเคยนะครับ เราก็เลือกตามความเป็นจริง ถ้าใครไม่เคยก็สามารถเลือกว่าไม่ใช่ได้นะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อได้เลย ต่อมานะครับในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการสร้างบัญชีการซื้อขายหรือบัญชีเทรดนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้นะครับจะมีเวอร์ชัน MetaTrader ให้เราเลือก ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็น MT4 หรือ MT5 นะครับ ถ้ายังไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็ใช้เป็น MT5 ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า MT4 เนี่ย เดี๋ยวก็อาจจะหยุดพัฒนาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ MT5 ไปเลยนะครับ มานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นประเภทบัญชีนะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้บัญชีประเภทอะไร ส่วนบัญชีที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็จะเป็นบัญชี Ultra Low Standard นะครับ จะสังเกตว่าจะมีสเปรดต่ำกว่าบัญชีประเภทอื่นนะครับ แล้ว ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ไม่มี swap นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้บัญชี Ultra Low Standard ไปเลยนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เราเนี่ยสามารถกดเพิ่มหรือลบบัญชีได้นะครับ เราจะเพิ่มอีก 4-5 บัญชีก็ได้ ดังนั้นเนี่ย บัญชีแรกเราก็เลือก Ultra Low Standard ไปก่อนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นช่อง leverage นะครับ leverage ก็คืออัตราทดเหมือนว่าเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องลองใช้ดูก่อนนะครับว่าใช้ leverage แบบไหน อาจจะ 200 หรือ 100 ก็ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยถนัด 500 นะครับ มือใหม่จริงอาจจะเลือก 200 ก็ได้นะครับผมขอเลือก 500 แล้วกันนะครับ ในส่วนของสกุลเงินหลักของบัญชีนะครับ จะมีหลายสกุลให้เลือก แต่ผมเนี่ยใช้เป็น USD นะครับ เพราะว่าจะง่ายต่อการคำนวณ lot size รวมถึงการเทรดต่างๆนะครับ การใช้ USD เนี่ยมันจะสากลแล้ว ใช้งานง่ายกว่าสกุลเงินอื่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโบนัสของบัญชี ผมก็เลือกว่าใช่นะครับ แนะนำให้เลือกว่าใช่ไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็คลิกนะครับเป็นเงื่อนไขว่าเงื่อนไขความเสี่ยงนโยบายต่างๆนะครับ สามารถมาอ่านดูได้ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสร้างรหัสผ่านสำหรับบัญชีการซื้อขายนะครับ ก็คือเป็นการสร้างรหัสผ่านสำหรับบัญชีเทรดนั่นเอง เราก็กำหนดรหัสผ่านนะครับ เราก็อาจจะตั้งเหมือนกับรหัส XM Profile ก็ได้นะครับผมก็จะตั้งเหมือนกันไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ทีนี้จะขึ้น หน้าสำหรับบอกรายละเอียดนะครับเราก็อ่านนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราได้ส่งอีเมลถึงท่านแล้วนะครับ เราก็มาดูที่อีเมลนะครับ โดยที่ ข้อมูลที่ส่งไปในอีเมลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเลขบัญชีนะครับ ก็แพลตฟอร์มนะครับ MT5 แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจดไว้นะครับ หมายเลขเซิร์ฟเวอร์รวมถึงหมายเลขบัญชีที่จะไว้ล็อกอินนะครับในโปรแกรม MT5 นั่นเองนะครับ ทีนี้ทาง XM เนี่ยก็จะส่งสำเนานะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ มาที่อีเมล นี่ก็จะมีรายละเอียดบัญชีนะครับ จะแสดง หมายเลข MT5 นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ XM Global MT5 5 นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะใช้ เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ หมายเลขบัญชีของเราเนี่ยสำหรับการล็อกอินนะครับ ซึ่งการล็อกอินเนี่ยเดี๋ยวจะสอนในส่วนของท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาที่ XM นะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นเมนูด้านล่างนะครับ เป็นการคลิกเพื่อยืนยันบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการยืนยันบัญชีเพื่อที่จะได้รับโบนัส 30 ดอลลาร์นั่นเอง มันก็คือการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับให้เราคลิกเพื่อยืนยันบัญชีนะครับ เราจะเห็นนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นการสอบถามข้อมูลนะครับว่าเราเนี่ยมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือไม่เราก็ตอบว่าใช่นะครับ ซึ่งทาง XM เนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการยกเว้นนะครับเราก็พิมพ์ไป Thailand นะครับ เลือกไทย เราก็ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับสำหรับประเภทนี้ แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับจะขึ้นหน้าสำหรับการอัปโหลดเอกสารนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนนั่นเอง เราจะเห็นตรงนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันตัวตนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องส่งเอกสารนะครับ โดยเอกสารที่จะต้องใช้นะครับก็คือ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับพาสปอร์ตใบขับขี่หรือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนี่เราสามารถคลิกดูได้ เราจะต้องถ่ายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ให้อยู่ในเห็นกรอบประมาณนี้ จากนั้นก็กดช่องนี้นะครับ เลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารขั้นตอน1/2นะครับ มาดูขั้นตอนที่2/2นะครับ จะเป็นบิลรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ รายการเดินบัญชีธนาคาร หรือจะเป็นทะเบียนบ้านก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ เราเนี่ยสามารถใช้ บัตรประชาชน ตัวเดียวกับที่เราส่ง ในขั้นตอน1/2ได้นะครับ ก็ส่งได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดเอกสารของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คือด้านบนเนี่ย จะมีการ บอกขนาดไฟล์รวมถึง ไฟล์ที่ยอมรับนะครับ อันนี้จะเป็น ไฟล์รูปภาพนะครับ รวมถึงขนาดเนี่ยต้องไม่เกิน 5 MB นะครับ ถ้าขนาดเกิน 5 MB เนี่ยเราอาจจะต้องถ่ายใหม่นะครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ยให้เห็นขอบทั้ง 4 ด้านของบัตรเราด้วยนะครับ ก็ถ่ายให้เห็นทั้ง 4 ด้านนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดอัปโหลดเอกสารได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดอัปโหลดเอกสารนะครับ จะขึ้นตรงนี้มาให้นะครับ คือได้ทำการอัปโหลดเอกสารเข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนมาดูด้านล่างได้นะครับว่า ข้อมูลเนี่ยถูกส่งไปจริงไหมนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถมาอัปโหลดเพิ่มเติมทีหลังได้ในกรณีที่เอกสารไม่ผ่านนะครับ ซึ่งทาง XM เนี่ยจะมีการแจ้งมาในเมลนะครับว่าเอกสารของเราเนี่ยผ่านหรือไม่นะครับ ตอนนี้ทาง XM เนี่ยก็ได้รับเอกสารไปแล้วนะครับ โดยจะใช้เวลา สำหรับการตรวจสอบนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่เว็บไซต์ XM นะครับ มาที่หน้าหลักนะครับ เราจะเห็นหน้าที่ขึ้นสำหรับโบนัสการซื้อขายนะครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราเนี่ย ยังยืนยันข้อมูลที่อยู่ไม่สำเร็จนะครับ ก็จะ ขึ้นลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์เตือนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอีเมลแจ้งมาแล้วเนี่ย จะขึ้นหน้าให้เราเนี่ยคลิกสำหรับการรับโบนัสการซื้อขายนะครับ 30 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยคลิกรับโบนัสในตอนนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับ จะขึ้นว่าได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกการรับโบนัสนะครับ 30 ดอลลาร์ จะขึ้น ข้อมูลนะครับมาให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ ก็เป็นการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นั่นเอง โดยที่เราเนี่ยต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับ เวลาที่เรากรอกเนี่ยเราจะต้องตัดเลข0ออกนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น 0884567891 เราก็ ให้ตัดเลข0ด้านหน้าออกนะครับแล้วก็กรอกแค่ 9 หลักนะครับ จากนั้นก็กดโทรกลับได้เลย ซึ่งทาง XM นะครับจะมีการโทรสายเข้ามานะครับ แล้วก็บอกโค้ดนะครับ เป็นโค้ด 5 หลักนะครับ เราเนี่ยก็รับสายนะครับ จะมีคนพูดนะครับ และเราเนี่ยก็เอาโค้ดตัวนี้นะครับมากรอกนะครับ แล้วก็กดยืนยัน โดยที่โค้ดตัวนี้นะครับจะมีอายุ 10 นาทีนะครับ ถ้าโค้ดส่งเข้ามาแล้วเรากรอกผิดหรือฟังไม่ทันนะครับ เราสามารถกดเริ่มต้นการโทรใหม่อีกครั้งได้ ทาง XM เนี่ยก็จะโทรมาบอกโค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ให้กรอกโค้ดที่ถูกต้องลงไปนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันไปแล้วนะครับ เราจะเห็นแบบนี้นะครับ เป็นการบอกว่าเราเนี่ยได้รับโบนัสเรียบร้อยนะครับ 30 ดอลลาร์ ได้ทำการเพิ่มไปยังบัญชีของเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถมาดูในภาพรวมของหน้าบัญชีได้ ในส่วนของโบนัส 30 ดอลลาร์เนี่ย คือจะเป็นโบนัส Welcome Bonus นะครับ จะขึ้นในส่วนของเครดิตตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเอาไปเทรดได้เลยนะครับ แต่ทีนี้จะมีเงื่อนไขของการรับโบนัสแล้วก็ที่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราได้มาแล้วทำกำไรได้อาจจะถอนไม่ได้ถ้าเราทำผิดเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการเทรดโบนัส 30 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถถอนกำไรที่เทรดจากโบนัสฟรีนะครับ คือ 30 ดอลลาร์เนี่ย เราเนี่ยต้องเทรดทำกำไรให้ได้อย่างน้อยนะครับ 5 USD นะครับ โดยที่ไม่รวมกับ 30 ดอลลาร์ คือถ้ามียอด 35 ดอลลาร์นะครับ ก็เราเนี่ยสามารถถอนออกได้แล้วนะครับ แต่ว่าเงินโบนัสเนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็อาจจะใช้ตรงนี้นะครับเป็นการฝึกนะครับ โดยที่ไม่หวังว่าอาจจะไม่ได้ถอนนะครับ แต่ว่าคือมันเป็นโบนัสที่ไว้ให้เราฝึกเทรดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถอนเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับโบนัสนะครับจำไว้ว่าโบนัสนะครับ ทุกครั้งที่เราถอนจะหายไปนะครับ ทีนี้เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องเทรดอย่างน้อยนะครับ 0.1 ล็อตนะครับ standard หรือ 10 micro lot นั่นเองนะครับ และต้องเปิดออเดอร์อย่างน้อย 5 ออเดอร์ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับสำหรับคนที่รับโบนัสเทรดฟรี แต่ทีนี้จะมีข้อยกเว้นนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยเติมเงินขั้นต่ำ 5 ดอลลาร์นะครับ เงื่อนไขตรงล็อตเนี่ยจะหายไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเติมเงิน 5 ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 160-170 บาทประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเติมขั้นต่ำไปเนี่ย เราเนี่ยก็จะสามารถเทรดกี่ล็อตก็ได้นะครับ พอได้กำไรเนี่ยมากกว่า 5 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถถอนออกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมากังวลนะครับว่าล็อตจะครบไหมนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยเป็นเงื่อนไขที่ผมค้นพบมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเติมเงินขั้นต่ำ 5 ดอลลาร์เพื่อ ทำลายเงื่อนไขตรงล็อตตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ ทีนี้เงื่อนไขที่สำคัญนะครับ คือเป็นข้อห้ามเลยนะครับ ก็คือห้ามใช้เบอร์มือถือซ้ำกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นการป้องกันที่บางคนเนี่ยโกงนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้เบอร์มาสมัครหลายรอบนะครับ แล้วก็ใช้ ชื่อญาติพี่น้องเนี่ยมาสมัคร ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าผิดกฎนะครับ ไม่สามารถใช้ชื่อญาติพี่น้องมาสมัครแทนกันได้นะครับ และที่ต้องระวังนะก็คือ ห้ามใช้ IP address ซ้ำกันนะครับ เพราะว่า จะถือว่าเป็นการโกงทาง XM นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นคนคนเดียวสมัคร แต่ว่าใช้ชื่อคนอื่นนั่นเอง ตรงนี้ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ เน็ตด้วยกันร่วมกันนะครับ จะเสี่ยงนะครับ ซึ่งต่อให้เราเทรดได้กำไรเราก็จะยังผิดกฎข้อนี้นะครับ ถ้าเราใช้เน็ตร่วมกันหรือ Wi-Fi ร่วมกันนะครับ เพราะว่าทาง XM เนี่ยจะตีไปเลยนะครับว่าเราเนี่ย ทำผิดเงื่อนไข เพราะว่า มีโอกาสที่เราเนี่ยจะเป็นคนเทรดแล้วโดยใช้บัญชีคนอื่นนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยผิดหลักนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ เป็นข้อห้ามที่สำคัญมากนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นวิธีการสอนล็อกอินเข้าใช้งาน MT5 นะครับ เราเนี่ยจะต้องโหลดโปรแกรมนะครับ MT5 นะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์นะครับ เราเนี่ยต้องมากดระบบตรงนี้ แล้วก็เลือกมาที่ MT5 สำหรับ PC นะครับ นี่ พอเราคลิกนะครับจะพาเรามาที่หน้านี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดของ MT5 ของ XM ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ มาหน้านี้กดดาวน์โหลดนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม MT5 ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดให้ตรงกับประเภทบัญชีของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมประเภทบัญชีของเราเป็น MT5 นะครับ ดังนั้นแพลตฟอร์มเนี่ยต้องโหลดเป็น MT5 นะครับ นี่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะขึ้นเป็น ตัวดาวน์โหลดมาให้เรากดดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเป็นการเปิด หน้านี้ขึ้นมา นี้เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะทำการติดตั้งโปรแกรม ของ XM นะครับที่เป็น MetaTrader 5 นะครับ ก็จะทำการโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา หน้าตาจะประมาณนี้ คือบางทีเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าในลักษณะการลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ คือถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้มาให้เนี่ย สามารถมาคลิกที่ตรงนี้ แล้วเลือกที่ลงชื่อเข้าใช้บัญชีได้เลยนะครับ นี่จะขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้จะมีช่องให้เราใส่ก็คือการลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเซิร์ฟเวอร์หมายเลขตรงนี้เป็นหมายเลข ID MT5 นะครับ ให้เราเนี่ยเปิดอีเมลขึ้นมานะครับจะเห็นข้อมูลนะครับที่แสดง MT5 ID นะครับ คือเลขนี้นะครับ กดคัดลอกไว้นะครับ แล้วก็จำเซิร์ฟเวอร์ของเราไว้ดีนะครับ ก็คือ XM Global MT5 5 นะครับ คือถ้าใครหาอีเมลไม่เจอเนี่ย เราสามารถมาดูที่หน้าสมาชิกได้เหมือนกัน คือภาพรวมบัญชีเนี่ย กดเปิดตรงนี้จะมีบอกหมายเลขนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อันเดียวกันเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ลบอันเก่าทิ้งแล้วก็กดวางนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลข ID นะครับ จากนั้นพิมพ์รหัสผ่านในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้บางคนเนี่ยไม่เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ บางคนเนี่ยจะขึ้นภาษาไทยตรงนี้ให้เราเนี่ยเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะครับ ให้ตรงกับรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นภาษาให้ถูกต้อง แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านของเราเข้าไป จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงนะครับ ของผมเป็น XM Global MT5 นะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้นะครับทีนี้ถ้าใครไม่ขึ้นหน้าสำหรับการซื้อขายแบบนี้หรือว่าเข้าใช้งานยังไม่ได้นะครับ ให้คลิกมาที่แถบด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเดิมที่เราเลือกเมนูลงชื่อเข้าใช้งานใช่ไหม เราก็เลือกคำว่าเปิดบัญชีแทนนะครับ นี่ จากนั้นเลือกมาที่ XM นะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกนะ แค่เลือกเฉยๆ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะขึ้นหน้าสำหรับบัญชีมาให้เราเนี่ยมาเลือกที่เชื่อมด้วยบัญชีเทรดที่มีอยู่นะครับ จากนั้นก็วางนะครับหมายเลข MT5 ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เลือกให้ตรง จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับอันนี้ผมก็เข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแพลตฟอร์ม ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนในส่วนของการใช้งาน MT5 MT4 ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ลองมาเล่นดูก่อนนะครับ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทำผ่านมือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดโปรแกรม mt5 นะครับใน App Store หรือ Play Store ของเพื่อนๆนะครับ ก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้มาให้เราเนี่ยมาที่แถบด้านซ้ายมือนะครับ ตรงคำว่าบัญชีหรือการจัดการบัญชีเนี่ยจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นบวกนะครับ ตรงนี้ก็คือการเพิ่มบัญชีเทรดเข้ามาในโปรแกรม mt5 นั่นเองนะครับเราก็กดบวกนะครับ จากนั้นเราก็ต้อง เชื่อมกับโบรกเกอร์ที่เราเปิดนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็น XM เราก็พิมพ์คำว่า XM Global นะครับ แล้วก็เลือก XM Global นะครับ เป็นการค้นหาโบรกเกอร์นะครับ ข้อนี้ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าสำหรับการลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่นะครับ ก็คล้ายๆกับการลงชื่อเข้าใช้ใน PC เหมือนกันนะครับ ลงชื่อก็คือวางหมายเลข ID MT5 ของเรานะครับ ระบุรหัสผ่านแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะสอนวิธีการฝากแล้วก็ถอนเงินนะครับ นี่เราจะเห็นการฝากถอนเงินหรือเราเนี่ยสามารถโอนย้ายภายในได้ อย่างเช่นถ้าเรามีหลายบัญชีนะครับ เราก็สามารถโอนข้ามบัญชีกันได้ เดี๋ยวเรามาฝากเงินกันนะครับ กดมาที่ฝากเงินนะครับ ในส่วนของการฝากเงินของ XM นะครับ จะมี หลายวิธีให้เลือกนะครับ สำหรับใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วก็สามารถใช้ Online Banking Transfer ได้ หรือใช้ Mobile Banking ก็ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ Mobile Banking ตลอดนะ เพราะว่าง่ายสะดวกนะครับ เราก็มาคลิกที่ฝากเงินที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการฝากเงินนะครับ ตรงนี้จะมีรายละเอียดนะครับ หมายเลขบัญชี ชื่อบัญชีนะครับ สกุลเงินที่โอนนะครับ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน ตรงนี้ชื่อธนาคารนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น SCB นะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนเงินนะครับ ขั้นต่ำคือ 165 ถ้าเราเนี่ยฝาก 150 คือไม่ได้นะครับ 165 นะครับ นี่ อันนี้ขั้นต่ำเนี่ย ต่ำสุดแล้วนะ ซึ่งตรงกับ 165 บาทเนี่ย จะได้เท่ากับ 4.74 นะครับ เราก็กดฝากเงินได้เลย ซึ่งไอการเติมขั้นต่ำตรงนี้นะครับ ที่สำหรับมือใหม่นะครับ จะเป็นการยกเลิกเงื่อนไขที่ผมได้ไปเจอมา คือเงื่อนไขการเทรดอย่างน้อย 0.1 lot standard หรือ 10 lot micro นะครับ หรือเปิดออเดอร์ 5 ออเดอร์ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเติมขั้นต่ำ 5 เหรียญนะครับ เงื่อนไขตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่เงื่อนไขที่เป็นเทรดให้ได้กำไรอย่างน้อย 5 USD ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแก้ให้เป็น 5 เหรียญนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน 200 บาทนะครับ จากนั้นกดฝากเงินธนาคารเลือกเป็น SCB นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ คือ QR code เนี่ยสามารถใช้ได้กับแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ QR code เนี่ยใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดฝากเงินได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันอีกทีนึงนะครับ ก็จะขึ้นหน้าที่แสดง QR code นะครับสำหรับการชำระเงินขึ้นมาแบบนี้ เราก็เอามือถือนะครับ มาสแกนได้เลยนะครับ ถ้าใครสมัครผ่านมือถืออยู่แล้วก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปกดเพิ่มรูปแล้วก็สแกนได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ก็สามารถมากดเมนูถอนตรงนี้ได้ ซึ่งขั้นตอนการถอนเงินนะครับ เราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะถอนผ่านช่องทางไหนนะครับ จะเป็น online banking online bank transfer นะครับ เราก็เลือกนะครับ จากนั้นเราก็ ระบุหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นขั้นตอน การสมัครยืนยันตัวตนรวมถึงวิธีการรับโบนัส 30 ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าใครทำไม่ผ่านหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้ หรือจะทักมาถาม support นะครับที่เมนู เนี่ยครับเมนูตรงนี้นะครับที่ขึ้นเขียวๆนะครับ เราเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาต่างๆได้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ